ร้อยแล้วค่ะทุกคน
ก็ได้
ก็ใช้เวลาประมาณ
เรื่องที่
ครึ่งวัน นะคะ
อาทิตย์
ใช้เวลาในประมาณครึ่งวันอยู่ที่อู่ซ่อมรถนะคะคือถามว่าอากาศช่วงนี้มัน ร้อนมากขนาดไหนอุณหภูมิมันสูงขึ้นขนาดไหนทุกคนเชื่อไหมว่าเรานั่งอยู่ประมาณอยู่ตรง ข้างหน้าอู่นะนั่งอยู่ตรงอู่นั่นแหละเพราะมันเป็นอู่เปิดนะคะเพื่อนๆ ก็ คนเนี่ยขับรถเข้ามาเนี่ยคือปัญหาส่วนใหญ่คือปัญหาแอร์ทั้งนั้นเลยค่ะวันนี้คือแบบอุณหภูมิแบบสุดยอดนะปัญหาแอร์พอเสร็จปุ๊บ ก็จะเจอปัญหาซะส่วนใหญ่คือ คอมแอร์ทำงานหนักนะคะแล้วก็เปลี่ยนคอมกันประมาณอย่างน้อยๆก็ต้องมี3เจ้าอะค่ะ ของเรานี่คือเจ้าที่2นะเพิ่งเสร็จตอนประมาณตอนนี้บ่าย 2 โมงเรานั่งตั้งแต่ 10 โมงครึ่งนะทุกคน เรานั่งตั้งแต่ 10 โมงครึ่งนะคะเสร็จก็ประมาณบ่าย 2เนี่ยเราก็ขับรถออกจากอู่มานะก็ยังมีอีกคันนะที่รอทำอยู่นะทุกคนแต่ อันนี้คือพูดถึงดีนะคะที่อู่เขาแบบมีพนักงานพร้อมที่แบบพอเราเอารถเข้าไปปุ๊บนะคะเขาก็ทำให้เราเลย นะคะเอาตกลงราคาทุกสิ่งอย่างตอนแรกนะเราคิดว่า โหราคาค่อนข้างสูงมากนะเราก็ถามเขาบอกว่าเนี่ยคือขอเป็นเชียงกงได้ไหมเขาบอกโหเชียงกง ก็ไม่ได้ถูกไปกว่ากันค่ะก็คือต่างกันนิดหน่อยเราก็เลย นะก็ อ่ะเราก็เลยทำใจค่ะก็ ลองทำอีกรอบหนึ่งนะคะก็ เกือบเลข 2นะคะหมดไปก็เยอะนะคะก็ทำยังไงได้อะของมันต้องใช้มันต้องเนาะคือของมันต้องใช้จริงๆอะทุกคนก็คือ ก็ยังไงก็ทุกคนสู้ๆนะช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะยานพาหนะถ้าไม่จำเป็นก็อย่างที่บอกว่าเราก็สตาร์ทรถ ตากแดดทั้งวันเหมือนกันคือมันร้อนนะคะเราอยู่ในรถโดยที่มีสตาร์ทรถก็เป็นไปไม่ได้นะคะทุกคนก็สู้ๆกันไปค่ะ